ท่านผู้ชมครับเรามาเริ่มกันที่นี่ครับทอมหนึ่งนะครับผมนะฮะทอมหนึ่งก็อาจจะมีขนาดสิบสองนิ้วนะครับผมนะฮะเราก็ลองเอาหนังกลองนะครับหนังกลองที่ท่านได้มานะครับอยู่ในกล่องของกลองนะครับมีขนาดเท่านี้นะครับสิบสองนะครับสิบสองนิ้วนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ ลองเอาไปเทียบกับกลองของเราดูนะครับผมนี่นะครับเราเทียบกับกลองของเราดูนะครับผมนะฮะ หนังวางได้พอดีเลยนะฮะวางได้พอดีเลยนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ แต่ที่สำคัญนะครับ จะให้สวยงามเนี่ยเราจะต้องดูให้ดีว่าอ่าดูยี่ยี่ห้อของกลองนะครับนั้นๆนะครับว่า ยี่ห้อ อยู่ตรงไหนนะครับพอเจอยี่ห้อปุ๊บเห็นไหมฮะยี่ห้อ ถ้าเกิดเราติดอย่างเงี้ย มันก็จะกลับหัวทันทีนะครับผมดังนั้นเราต้องเปลี่ยนอย่างนี้ครับจำไว้ครับหลักคือ เอายี่ห้อของกลองให้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับผมนะพออยู่ฝั่งนี้ปุ๊บ หนังกลองด้านบนนะครับจะมียี่ห้อของมันนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อเอสเปรเฮลหรือว่าเอสโคหรือเซฟคาคาบงงงงงง <laughs> ผมว่างงไงครับท่านผู้ชมครับอ่าไม่ต้องงงครับนี่ครับพอยี่ห้อตรงกันปุ๊บนี่ฮะหนังกลองลองวางดูครับผมเรียบร้อยครับและในกล่องนะครับลองดูครับจะมีน็อต ที่สำหรับไขนะฮะจะมีน็อตนะครับดูให้ดีครับน็อตมันจะเป็นความยาวอ่าอยู่ประมาณนี่ประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งประมาณนี้นะฮะหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็ จะมีวงแหวนแบบนี้ครับนะฮะแล้วเอาน็อตสวมลงไปเลยครับนะฮะก่อนสวมอย่าลืมด้วยนะฮะจะมีแหวน เห็นไหมฮะมีแหวนของมันนะครับมีแหวนนะฮะใส่ลงไปเลยแหวนใส่ลงไปทีนี้เราก็ลอง เทียบดูครับ วางครับวางกับกลองครับเราก็วางกับกลองนะฮะนะฮะ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับเห็นไหมครับให้ตรงล็อกของมันแล้วก็หมุนเข้าเลยครับ
หมุนเข้าเลยฮะ
ไม่ยากใช่ไหมครับนี่คือหนังด้านบนนะครับผมนะฮะหนังด้านบนจำไว้เลยครับหนังด้านบนจะมียี่ห้อนะครับให้ตรงกันอย่างนี้นะฮะ นี่ด้านบนด้านล่างอ่ายี่ห้อตรงกันเป๊ะเลยเห็นไหมฮะ
แล้วก็ใช้กุญแจกลองนะครับที่ได้ไปนะฮะไขให้มัน
นิดนึงแต่ไม่ต้องตึงมากนะครับเพื่อที่จะได้ตั้งเสียงกลองได้ด้วยนะครับผม อ่าตอนนี้ได้ ประมาณที่ผมพอใจแล้ว กลับด้านครับกลับด้านครับนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับนี่คือทอมหนึ่งนะครับทอมหนึ่งนะฮะ มาแล้วนะครับกลับด้านครับ เหมือนเดิมครับ หนังด้านล่างนะครับจะไม่มียี่ห้อนะครับแบบนี้นะฮะเหมือนเดิมครับทำวงแหวนแล้วก็เอาน็อตที่มีนะครับอย่าลืมใส่แหวนนะครับสำคัญนะฮะ สวมลงไปทำเหมือนกับ วิธีการใส่หนังด้านบนนะฮะ
นี่ฮะ
นะฮะ เรียบร้อยครับ เร็วไหมฮะเรียบร้อยครับง่ายดาย นะฮะ เป็นอันว่าเสร็จนะครับแล้วก็ทอมหนึ่ง สองแล้วก็ floor tom นะฮะใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับผมนะฮะ ใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับผมนะฮะท่านผู้ชม นะก็จะ สวยงามครับนี่ครับตอนนี้ครับเรียบร้อยแล้วครับทอมหนึ่ง สอง สาม นะฮะหนึ่งสองสามใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับผมนะฮะจะมีน็อตอย่าลืมนะครับผมนี่เห็นไหมฮะ ยี่ห้อของกลองจะอยู่ด้านบนอย่างนี้ แล้วก็จะตรงกันกับด้านล่างนะครับเห็นไหมฮะปึ๊บปึ๊บอันนี้เพื่อความสวยงามไม่มีผลกับเสียงแต่อย่างใดนะครับผมทีนี้เรามาดูวิธีการ ใส่ bass drum หรือว่าถังกระเดื่องครับ ท่านผู้ชมครับและนี่คือถังกระเดื่องนะครับเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ ถังกระเดื่องนะครับผมนะฮะ วิธีดูว่า ด้านไหนคือด้านหน้าคือหน้าโชว์กับหน้าที่เราใช้เหยียบนะครับผมเราดูจากยี่ห้อครับเห็นไหมฮะยี่ห้อครับตอนนี้ยี่ห้อคว่ำหน้าอยู่แสดงว่าเวลาอ่าเราตั้งเนี่ยด้านนี้คือ ด้านหน้าโชว์นะครับผมแบบนี้ครับนะฮะอย่างมิสเตอร์ดัมแล้วก็วิธีการคือเหมือนกันครับ เราวางหนังไปเลยครับ วางหนังไปเลยครับนะฮะของมิสเตอร์ดัมดูยี่ห้อนะครับตรงนี้นะฮะ เราอาจจะเอียงนิดนึงนะฮะเอียงนิดนึงเอียงหนังกระเดื่องนิดนึงเพราะว่า อนาคตเราจะเจาะรูตรงนี้นะฮะเจาะรูเพื่อที่จะเวลาใส่ไมค์ใส่ไมค์กลองหรือว่าเป็นรูระบายลมนะครับพอเราได้ได้มุมปุ๊บนะฮะ เราจะต้องหาน็อตนี่ครับจะมีที่สำคัญเลยจะมีน็อตของเขาอยู่นะฮะความยาวของน็อตนี่ครับ ก็น่าจะประมาณ อ่าสองนิ้วกว่านะครับผมสองนิ้วสองนิ้วนิดๆนะฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับสำคัญนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเพื่อที่เกี่ยว ตัว ถังกระเดื่องนะครับ ให้เราล็อกตัวขอบของถังกระเดื่องนะครับนะฮะตอนนี้ผมใส่ใส่ไว้หมดแล้วนะฮะ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ฮะ เราวางลงไปเลยครับเห็นนะเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ วางไปแล้วก็เอาน็อต นี่ฮะ ใส่อย่างนี้ครับวางใส่ลงไปเลยปึ๊บนี่นี่คือหนังด้านหน้านะครับผมเป็นหนังสำหรับอ่าโชว์ หนังโชว์นะครับนี่ครับ โชว์ยี่ห้อนะครับผมนี่ฮะใส่ไปเลยครับถังกระเดื่อง อย่าลืมนะครับจะมีอ่า ยี่ห้ออยู่ด้านล่างนะครับ ด้านหน้าคือนั่งโชว์นะครับผมโอเคก็ใส่อย่างนี้ครับ ใส่จน ใส่จนรอบครับใส่จนรอบครับ
ใส่ให้รอบครับค่อยๆใส่หมุนไปเรื่อยครับ หมุนไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมนะ ไม่ต้องรีบร้อนไปเรื่อยๆ เนี่ยลงล็อกลงเกลียวของเขานะครับผมนะ ไม่ยากใช่ไหมครับ นี่ครับนะฮะ
ก็ เป็นอันเสร็จนะครับผมนะฮะสำหรับหนังโชว์ด้านหน้านะครับผมนะฮะดูครับยี่ห้ออยู่ตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับยี่ห้ออยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านบนก็คือด้านหน้าโชว์นี่คือหน้าโชว์ของกลอง และอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูตอนที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสักครู่เดียว ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับนี่ฮะ หนังที่ใส่นะครับตอนนี้ทั้งสองฝั่ง นะฮะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับผมนะฮะเรียบร้อยเลย เจ๋งไหมครับอ่าเรียบร้อยครับ สุดยอดนะฮะ ต่อไปจะเป็นวิธีการนำทุกอย่างมาประกอบรวมกันนะครับผมจริงๆแล้วหนัง snare ไม่ต้องใส่หนังเองนะครับเพราะว่าหนัง snare ของอ่าชุดกลองส่วนใหญ่เขาจะใส่มาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในกล่องนะครับผมหนัง snare เราแค่ตั้งเสียงมันเท่านั้นเองนะครับผมต่อไปเป็นการเอาแต่ละอย่างมาประกอบกันนะครับผมนะฮะเริ่มต้นจากการกางถังกระเดื่องก่อนนี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เรามีขาอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เรากางออกมา แล้วก็หาพรมหรืออะไรก็ได้นะครับผมนะเพื่อไม่ให้กองเลื่อนนะครับผมนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้ได้สวยงามครับ สวยงามฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาทอมมาประกบกันให้ดูนะครับ ครับหลังจากได้ ประกอบเรียบร้อยนะครับทุกชิ้นส่วนนะครับเราจะมีนี่นะครับนี่คือเขาควายแฮ่ไม่ใช่นะครับผมนะเป็นเขาสำหรับเสียบทอมนะครับผมนะฮะนี่ครับผมเราได้เขามาปุ๊บเราจับงออย่างนี้เลยครับผมนะฮะจับงออย่างนี้ อย่าไปสนใจนะครับสนใจวิธีการประกอบกลองเลยพอเสียบลงไปเลยครับผมนะเสียบลงไปเลยนะฮะ นี่ครับเสียบลงไปอีกครับอีกฝั่งนึงนะครับผมนะฮะแล้วก็นำทอม ที่เราเสียบไว้เรียบร้อยที่เราใส่หนังไว้เรียบร้อยนะครับผม เสียบไปเลยครับ นี่ครับแล้วก็อีกฝั่งหนึงครับนี่คือทอมสอง
ท่านท่านถอดด้วยถอดถอดถอด
เสียบเลยครับ ตอนนี้เรียบร้อยครับทอมหนึ่งทอมสอง ทอมหนึ่งทอมสองแล้วก็ถังกระเดื่องนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวมาดู floor tom กันดีกว่าครับ ครับท่านผู้ชมครับและแล้วก็สำหรับ floor tom นะครับจะมีขาของมันนะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วจะมีล็อกสำหรับการใส่ขานะครับผมใส่ไปเลยครับ ใส่ไปก่อนแล้วก็เราค่อยไปปรับระดับเอาเวลา ตั้งกับกลองเรียบร้อยนะครับนะจะมีมาสามขานะครับถ้าเกิดท่านได้ไปสี่ขาแสดงว่าเกินส่งคืนมาด้วยอ่าที่ใส่เรียบร้อยปุ๊บลองตั้งดูครับ ตั้งดูครับนี่ฮะอ่าเรียบร้อยนะครับผมแล้วค่อยมาปรับความสวยงามเอา floor tom นะฮะเราจะวางฝั่งนี้ครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับนะฮะ ตอนนี้การใส่หนังแล้วก็การประกอบเบื้องต้นเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับสวยงาม snare snare ครับ snare ก็จะมีขาตั้งของเขานะฮะ แล้วก็นี่ครับ snare snare ส่วนใหญ่จะใส่หนังไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ แล้วก็ตั้งเป็นชุดได้เลยครับ นี่ครับไม่ยากครับท่านผู้ชมครับ อ่ะนี่ฮะ เป็นไงครับเสร็จเรียบร้อยในการประกอบกลองนะครับผมนะฮะ ง่ายๆครับ ไม่ยากนะฮะสงสัยอะไรก็สามารถที่จะสอบถามได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้นะครับผม นะยินดีครับ ให้คำปรึกษาทุกอย่างครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ